สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนริศาเบิร์น ชื่อเล่นน้องเอมี่ค่ะ อายุเจ็ดขวบ อยู่โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานที่มีคติสอนใจ เรื่องปลาสายรุ้ง แต่งโดยมาคัสวิสเตอร์ พี่ป่านแก้วเป็นผู้แปล ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะโอมมันคือเกยมันคือเกยมันคือเกยเพียง ไกล ออกไปในทะเลลึก มีปลาตัวหนึ่ง ไม่ใช่ปลาธรรมดาธรรมดา แต่เป็นปลาที่สวยงามมาก สวยกว่าปลาตัวอื่นในท้องทะเลแห่งนั้น มีเกล็ดสดใสไปทั้งตัว ทั้งสีม่วง สีเขียว สีฟ้า แล้วยังมีเกล็ดสีเงิน สะท้อนเป็นประกายวาววับอยู่ในสายน้ำ ปลาตัวอื่นต่างชื่นชมความสวยงามของปลาตัวนี้ พากันเรียกมันว่า ปลาสายรุ้ง แล้วคอยชักชวนให้ไปเล่นด้วย ปลาสายรุ้งจ๋ามาเล่นด้วยกันไหมจ๊ะ ปลาสายรุ้งกับว่ายน้ำหนีอย่างไม่ใยดี ด้วยท่าทางที่เย่อหยิ่ง วันหนึ่ง ลูกปลาสีฟ้าตัวน้อยว่ายตามปลาสายรุ้งไป พร้อมกับร้องเรียกว่า ปลาสายรุ้งจ๋า รอด้วย ขอเกล็ดสีเงินของเธอ เพียงเกล็ดเดียวจะได้ไหมจ๊ะ มันสวยเหลือเกิน เธอเองก็ไม่อยู่มากมาย ปลาสายรุ้งตวาดว่า เธอคิดว่าเธอเป็นใคร ถึงกล้าขอเกล็ดอันแสนสวยจากฉัน ไปพ้นนะ ลูกปลาสีฟ้าตัวน้อย ตกใจจึงรีบว่ายน้ำหนี มันเสียใจมาก จึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนปลาทั้งหลายฟัง ต่อจากนั้นมาก็ไม่มีปลาตัวใดเข้าใกล้ปลาสายรุ้งอีกเลย เมื่อปลาสายรุ้งว่ายผ่านมา ปลาตัวอื่นก็จะพากันหันหน้าหนี แม้จะมีเกล็ดสวยงามสักเพียงใด หากไม่มีใครเข้าใกล้ ไม่มีใครชื่นชม มันจะดีไปได้อย่างไร ปลาสายรุ้งจึงกลายเป็นปลาที่เหงาที่สุดในทะเลแห่งนี้ วันหนึ่ง ปลาสายรุ้งได้ไปปรับทุกข์กับปลาดาว ฉันสวยถึงเพียงนี้ ทำไมไม่มีใครชอบฉัน ปลาดาวตอบว่า ฉันตอบไม่ได้หรอก แต่ถ้าเธอว่ายลงไปใต้ปะการัง จะพบถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของหมึกยักษ์แสนฉลาด เขาอาจจะช่วยเธอได้ ปลาสายรุ้งดีใจจึงรีบว่ายลงไปใต้ปะการัง จนพบถ้ำแห่งหนึ่ง มืดมาก มืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย ทันนั้นเองก็มีดวงตาสองดวง จ้องมองในความมืด ไอ้ผมมาเทียนนิด เทียนนิด เทียนนิด เป็นดวงตาของหมึกยักษ์แสนฉลาดนั่นเอง ฉันกำลังรอเธออยู่ ฮ่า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  คลื่นเล่าเรื่องเธอทั้งหมดให้ฉันฟังหมดแล้ว ฮ่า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 คำแนะนำของฉันก็คือ แจกเกล็ดสีเงินของเธอให้กับปลาตัวอื่นตัวละเกล็ด แม้ว่าต่อจากนี้ไป เธอจะไม่ใช่ปลาที่สวยที่สุดในทะเลแห่งนี้ก็ตาม แต่เธอก็จะเป็นปลาที่มีความสุขที่สุด ฮ่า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 โอ้ยคอยเฮ็ดบ่ได้ จะให้แจกเกล็ดสีเงินอันแสนสวยของฉันหรือฉันทำไม่ได้ แต่หมึกยักษ์ก็ได้หายตัวไปเสียแล้ว ฉันจะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีเกล็ดสีเงินวาววับ ทันนั้นเองก็มีครีบของใครบางคนมาแตะต้องตัวเบาๆ ลูกปลาสีฟ้าตัวนั้นเอง ปลาสายรุ้งจ๋าอย่าโกรธเลยนะ ฉันเพียงแต่อยากได้เกล็ดสีเงินของเธอ ปลาสายรุ้งลังเล เอาเถอะแค่เกล็ดสีเงินของฉันเกล็ดเล็กๆคงไม่เป็นไรหรอก ปลาสายรุ้งทอดเกล็ดสีเงินอันเล็กที่สุดอย่างระมัดระวังและส่งให้ลูกปลาสีฟ้าตัวน้อย ขอบใจจ้ะ ขอบใจมาก ลูกปลาสีฟ้าตัวน้อยพ่นฟองอย่างเบิกบานใจ ขณะที่จิกเกล็ดสีเงินกุกับเกล็ดสีฟ้าของตน ปลาสายรุ้งรู้สึกแปลกๆขณะที่มองดูลูกปลาสีฟ้าตัวน้อยแหวกว่ายอวดเกล็ดสีเงินอยู่ไม่นานนัก ปลาตัวอื่นก็ว่ายมารุมล้อมปลาสายรุ้ง ปลาทุกตัวต้องการเกล็ดสีเงินทั้งสิ้น ปลาสายรุ้งแจกเกล็ดสีเงินให้กับปลาทางด้านซ้ายแล้วย้อนแจกเกล็ดสีเงินให้กับปลาทางด้านขวา ยิ่งแจกเกล็ดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกมีความสุขมากเท่านั้น เมื่อสายน้ำรอบๆตัวเป็นประกายด้วยเกล็ดสีเงินวาววับมันก็ยิ่งรู้สึกมีความสุขมาก มากจริงๆ ปลาสายรุ้งจ๋ามาเล่นด้วยกันไหมจ๊ะ ปลาสายรุ้งตอบรับอย่างมีความสุข เอาสิจ๊ะ ฉันมีความสุขเหลือเกิน ที่ได้ออกมาร่วมสนุกกับเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ปลาสายรุ้งเป็นปลาที่สวยที่สุดในท้องทะเล เพราะมีเกล็ดสีเงินวาววับ แต่มันกลับเย่อหยิ่ง จนไม่มีปลาตัวใดอยากเป็นเพื่อน จนกระทั่งมันได้เรียนรู้ที่จะแบ่งปันสิ่งที่มีค่ามากที่สุดแล้วนั่นแหละ เพื่อนๆ คะ อย่าลืมขนม ของเล่น ดินสอ ให้กับเพื่อนของเรานะคะ เพราะตัวเราจะมีความสุข ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า การให้ การแบ่งปัน จะเป็นที่รักของทุกคน เหมือนปลาสายรุ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ